พื้นฐานทางด้านอาชีพและการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนั้นจะเหมาะกับงานที่มีความมั่นคง หรือเป็นงานที่ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดหรือใช้ความคิด เขาจะรู้สึกว่ามันเหมาะกับเขามากที่สุด การเลือกอาชีพการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะมีเงื่อนไขที่จะต้องเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และความสามารถของเขาในทางที่สร้างสรรค์ออกมา ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะรู้สึกว่างานของเขานั้นไม่ค่อยถูกโฉลกกับเขาสักเท่าไหร่นัก วิธีการทำงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะยึดถือระเบียบแบบแผนเป็นอย่างดีมีการกำหนดกฎเกณฑ์ มีจังหวะ มีวิธีการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการตัดสินใจอย่างรอบคอบและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานประเภทที่ต้องใช้อารมณ์และความรู้สึก ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะรู้สึกว่าไม่เหมาะกับตัวของเขาเองเลย ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความอดทนต่อการแข่งขันและอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะรุนแรงมากน้อยสักเพียงใดก็ตาม สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้ว แรงจูงใจในการทำงานก็คือผลประโยชน์และค่าตอบแทน ที่จะมาอยู่ในรูปของการทำงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความสามารถในการจดจำรายละเอียดต่างๆของการงานที่ทำได้เป็นอย่างดี เขาจะมีความสังเกตและใส่ใจในการดำเนินกิจการหรือในการดำเนินงานได้อย่างดีเยี่ยม ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนที่มีความรอบคอบ มีความเป็นระเบียบ ซึ่งจะช่วยลดข้อด้อยในเรื่องของความล่าช้า และขาดความคล่องแคล่วของชาวลัคนาราศีพฤษภเอง ซึ่งจะช่วยให้สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม การประสบความสำเร็จของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะมาจากความพยายามของชาวลัคนาราศีพฤษภเอง จะต้องใช้การลงมือลงแรงและความใส่ใจของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับความเชื่อถือและความไว้วางใจ จึงมักจะได้รับมอบหมายให้ดูแลรับผิดชอบทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นอยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับความซื่อสัตย์หรือความซื่อตรงจริงใจจากบริวาร อันเนื่องมาจากว่าเป็นคนที่มีความใจเย็นและเป็นคนที่มีน้ำใจให้กับคนรอบข้างและบริวารเป็นอย่างมาก